ห่วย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  แม่นยังล่ะเจ้าสิเอาข้าวข่อยไปไส
ฮะ
เจ้าสิเอาข้าวข่อยไปไส
เอ่อเอาไปสี เขาเฮาเบิดแล้วแม่นเขาเฮาเบิดแล้ว
เอาไปสี จะมาสีไว้แท้ข่อยเฮาก็ไปสีวังใดนี่
เออไปสีเพื่อไว้แหละเนาะ
ไปเพื่อไว้อีหยังจังไหนบ่แม่นสิลักเอาข้าวข่อยไปขายบ่น้อนี่เนาะ
ไปขายสีเดี๋ยวไปสี
เออไปสอบเดียวหั่นล่ะค่ะซั่นน่ะข่อยคือว่าข่อยฮอกกะสีข้าวอยู่นี่
เอากับกันไว้เนาะเพื่อ
สิไปขายของข่อยเด้ สีมากินเด้อ
ใช่ใช่ เออสีเขาก็คือสีเขาแม่เนาะ เจ้าจังหลากหลายเลย
ห่วย
เบิ่งลูกคั่น
แม่นบ่น้อบาดนี่เนาะ
เดี๋ยวเขาไปสีดอก
พอตเตอร์พอตเตอร์ มานี่เร็ว มันมาแล้ว
จับดีๆจับดี
ใช่ล่ะ บ่เห็นเข่าเนาะบาด เข่าข่อยเด้
ๆอะ
เจ้าคือว่าเจ้าไปสีเข่าละเข่าข่อยเด้
ก็ไปลงสีเพิ่นแหล้วเนาะ
เอาไว้ลงสีสีพันแล้วสติ
เออ สีสีอัน ยังบ่แล้วเพราะว่าเพิ่นปิดมื้อนี้
แม่นว่ะ
อืมเพิ่นปิดอันอันเออ
ปิด
อ่ะอ่ะข่อยเหลือมาให้เจ้า เหลือให้ส่ำเนี่ย เพิ่นปิดเพิ่นปิด
เอา ปิดก็จะเอาเงินมาแต่ใส่สนะ
ข่อยก็เลยเลยไปหม้องขายนะมันอยู่ใกล้กัน
เลยเป็นมองขาย
เออ
นั่น ว่าแล้วเอาเขากูไปขายอีกแล้ว คือเหลือมาแค่สี่สิบฉันมาเนี่ย ย่างไปใส่หนีไปใส่ เอาเอาหนีไป
แก้แก้แก้
ป๊าดเป็นอย่างเนียบแอวมาหั่นน่ะ
ขวดน้อยขวดน้อย ขวดน้อย
ขวดน้อย โอ
เพิ่นปิดโต๊ะเพิ่นปิดเพิ่นปิดเด้เพิ่นปิด
้ เขาคอยสอบนึง ได้แต่ขวดน้อยกับเงินสี่สิบบาทนี่นะ
เออมันเหลือส่ำนั้นแหละข้อยก็ไปจ่ายหนี้เนาะ
ใช่นี้
อืม
ไปเป็นหนี้ใส่อีก
หนี้หลายหม้องหนี้หลายร้านค้านะเออ
เจ้าไปเปิดบัญชีไว้เจ้าบ่บอกข่อยซะบ่อยู่เนี่ย ป๊าดมันเก่งกาจสามารถแท้คู่มือนี่ว่าอยู่งวดก่อนข่อยก็เอาเขาไปสีแล้วบัดนี้เขาข่อยก็มีอยู่เศร้าสอบมันคือเหลือสิบสอบนึงบัดเนี่ย
บ่
มันเจ้าเอาของข่อยไปขายแต่เหิงแล้วจักสอบแล้ว
เอา ไปสี ไป ไปสีมันบ่อยู่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นปิดก็เลยไปเลยไปหม้องขาย ขายขายแล้วมันก็ไปใช้หนี้
โอ้โหวิดูแถวบาทที่เนี่ย
เบิดเบิดแล้วนี่ก็เลยแก้แก้จักหน่อยแก้จักหน่อยแก้เสร็จแล้วก็เหลือนี่ให้เจ้าอยู่หั่นเด้นี่ยังอยู่
สี่สิบบาทนี่นะ
เออยังอยู่หั่นนี่ก็ดีจ้ะ
ก็ไม่ต้องกินเด้อเข่าเด้อสัน สี่สิบบาทแต่ก็ซื้อผักมาผัดก็ยังบ่อิ่มอยู่เนี่ย
พี่พี่ มานี่มานี่เจ้ามานั่งนี่เจ้ามานั่งนี่
ก็คือเป็นคนแนวนี้ฮะ
อย่าให้ข้อยหลาย อันนี่อันที่ข้อยซื้อมานี่ เจ้ารู้บ่มันเป็นหยัง
มันเป็นยังอีกสิเมาตอนนั้นแล้ว
มันเฮ็ดให้ข้อยตาสว่างเดะ
แต่สว่างแนวใด
เจ้า ข้อยแนมไปนี่เจ้างามทุกหม้องเลยเดะ งามอีหลี
เฮ้ยว้าวเป็นตัวจีบตัวแดน
หน้า หน้าเจ้านี่ เอ้ย เรียว ขาว
บ่
ผิวนี่ อืม นุ่ม
นมบ่
อืมแม่น
หอมบ่
อืม เจ้านี่เป็นคนที่งามที่สุดเลยในโลกเลยที่ข้อยเคยเจอมานะ เออ อืม อา โอ๊ย หอมพร้อมอะ
อีหลีบ่
อืม
อืมงามงามเลยบ่
เจ้างามแม่น หอม เนื้อหอม งาม
หุ่นดี
หุ่นดี เออ เว้ากะม่วน
โอ้อ่ะอ่ะ
อืม ฮะ อิหยังล่ะ
มันจังสว่างกว่านี้แล้วมาอีก
อ้าว ติ
พ่อบ่พ่อบ่เอาเอาเอาโทรศัพท์มาข่อยโอนโอนให้
โอนเข้าพร้อมเพย์ข้อยเด้อ
เออเออเอาพร้อมเพย์เลยนะ
เออๆเออ ๆ ๆ มื้อแลงข้อยสิไปกินกับหมู่ข้อย อืม เจ้างามอีหลีเดะ
ติ้งนั่นไปแล้วไปแล้ว
หือ
เอ้ย
มาโอนไวแท้ห่าเอ๊ย ขี้ตั๋วกูนะ
อีตัวยังอยู่นี่
เอ้า เดี๋ยวข้อยสิไปเอิ้นหมู่ก่อนเด้อ
เอิ้นหมูให้ยังมัน
อืม แม่น เอิ้นหมู่มากินนำกันเดะ นี่
เอิ้นหมูมากินน้ำกัน
เจ้า เออ ข้อยสิไปซื้อมาอีกนี่
เอามันสว่างผู้เดียวบ่พ่อบ่
บ่ หมู่ข้อยต้องสว่างนำเดะ
บ่
เออ หมู่ข้อยทื่นเข้านี่ปึ๊บนี่ เห็นเจ้านี่สว่างเลยงามเบิดทุกคนเลย
งามก็ก็มูล
ว่าเจ้าสวยเบิด แม่น เอ้า
งามก็มูลในหมู่บ้านนี้
เออ เออ แม่นเดี๋ยวข้อยไปซื้ออีกก่อน
เออ รีบฟ้าไปฟ้าไปไป
เออ ๆ ๆ
เอาเอาเอาขวดไปนั่ง
มา ๆ
เออ <laughs> งามขาว สวย <laughs> ลมพัดวีวีกับ <laughs> ผมปิวสลวย <laughs>